สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเปิด อี พี พิเศษของ Young Kids Prototype นะครับ วันนี้ครูกุ้งได้มาอยู่ที่สถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของครูต้นแบบด้วยนะครับ แล้วก็เยาวชนต้นแบบ Young Kids Prototype มีความดีใจแล้วก็ทีมงานรวมถึงทางเพื่อนๆที่เป็นครูต้นแบบด้วยกัน อขออนุญาตเท้าความไปก่อนว่าเดิมนะครับเราก่อนที่จะมานั่งณจุดๆนี้นะครับ เราได้พัฒนาคุณครูต้นแบบขึ้นมาอยู่สี่วิชาชีพไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเครื่องหนังทำมือสองตัดผมนะครับแล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์โลโก้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมบอลก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัดไออะไรนะสื่อออนไลน์นะฮะดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าทั้งสี่วิชาชีพในโครงการ Young Kids Six Part หรือการพัฒนาคุณครูและเด็กนอกระบบการศึกษาเนี่ยได้ผ่านระดับหนึ่งมาเพื่อสร้างเยาวชนหรือว่าต้นกล้าขึ้นมา วันนี้เราดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มาพบลูกศิษย์หรือเรียกอย่างหนึ่งคือเยาวชนต้นแบบซึ่งได้พัฒนาจากคุณครูในการคัดเลือกเป็นเยาวชนสื่อเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหนังทำมือ น้องบอลน้องบอลครูดีใจมากๆเลยที่ได้รู้ข่าวว่าบอลได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในส่วนที่เขาเรียกว่ากลับคืนสู่สังคมเดิมนะครับคือน้องบอลเนี่ยเป็นเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กนะครับก็เราได้มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับทางสถานพินิจในการพัฒนาฟื้นฟูกับเด็กเยาวชนกลุ่มดังกล่าวนะครับบอลก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่ได้อยู่ในกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้และเข้ามาพัฒนาแล้วก็สร้างภาวะการเป็นผู้นำด้านเครื่องหนังทำมือถ่ายทอดวิชาชีพแล้วก็เรียนณจุดจุดหนึ่งที่ผ่านมาทำให้บอลนะครับได้เข้าไปสู่ในระบบการศึกษานะครับจากที่ออกจากระบบการศึกษาไปก็ได้เข้าไปเรียนในกศนหลังจากช่วงเวลาที่เขาได้เรียนในกศนแล้วเนี่ยเขาก็มีการตัดสินใจแล้วก็ได้พูดคุยกับทีมงานของยังคิดว่า ผมในฐานะที่เป็นต้นแบบคนหนึ่งอยากจะรับใช้ชาติซึ่งเดิมเลยนะครับ ในโครงการ Young Kids Six Plus จะมีการบันทึกเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลประวัติของเด็กเราไปเปิดย้อนหลังดูนะครับว่าบอลเขาจะเขียนในบันทึกส่วนตัวของเขาคือเขาอยากรับใช้ชาติ ความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้วครับวันนี้ทางคุณครู กุ้งเองแล้วก็ทางพี่ๆทีมงานทุกคนของศูนย์ความช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษานะครับ ก็ดีใจนะครับวันนี้ได้มาทำคอนเทนต์สั้นๆเพื่อจะได้มาพูดคุยก่อนที่น้องบอลเนี่ยจะได้ ใส่เครื่องแบบไปพูดคุยกันที่ห้องปฏิบัติการออนไลน์วันนี้เราบุกมาถึงที่ไหนนะน้องบอล
ที่กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สองครับ ค่ายสุรธรรมครับ
วันนี้เราก็ได้เข้ามาเจอน้องบอลคิดถึงมากๆบอลก็ดีใจนะครับที่ทางบอลได้ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยแล้วก็ก้าวเดินสู่ใน เขาเรียกว่ารั้วของ การรับใช้ชาตินะครับเป็นทหารแล้วก็อยู่ที่หน่วยพิเศษนี้ด้วยก็คือกองร้อย ฝึกรบพิเศษที่สองนะครับ น้องบอลครับทำไมถึงอยากจะมาเป็นทหารครับ
ก็ อย่างแรกที่ผมมาเลยนะครับ ก็ครั้งหนึ่งผมเคยก้าวพลาดครับ พอก้าวพลาดไปแล้วเราลองหลาย ๆ ทาง ผมโดนจับอยู่ประมาณ สี่ห้า ครั้งครับ โดนจับแล้วก็ส่งเข้าไปที่สถานพินิจสองครั้งครับ แม่ประกันตัวอีกสามครั้งแม่ประกันตัวหมดครับ แล้วพอเรามองมองย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แล้ว เราเราทำแล้วมันมันไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วผมก็เลยลองอยากเปลี่ยนแนวทางใหม่คือพ่อผมก็ได้รับราชการด้วยครับ แล้วผมก็เลยอยากลองว่า เออ อย่างน้อยเราเราเคยทำชั่วมาแล้วครั้งหนึ่ง เราก็ผมก็เลยเปลี่ยนจากตัวเองลองไปทำดี
อ่านี่คือส่วนหนึ่งที่เริ่มจากแรงบันดาลใจคุณพ่อเองก็เป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยครอบครัวที่บอลเองก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นครอบครัวที่มีฐานะนะครับแล้วก็เป็นน้องเป็นเด็กที่ได้โอกาสคนหนึ่งเลยได้ถึงเข้ามาอยู่ในโครงการยังคิดด้วยนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ในสถานพินิจนะครับที่ทำงานคู่กับเรามานะครับ บอลเป็น เยาวชนที่ มีความตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาสิ่งหนึ่งที่เตือนสติบอลอยู่ตลอดเวลานอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้ว มีสิ่งไหนบ้างครับ
ก็มีสิ่งที่ก้าวพลาดครับ แล้วก็มี โครงการของครูกุ้งนี่แหละครับ ที่คอยเตือนสติคอย คอยชี้แนวทางให้ผมด้วยครับ แล้ว เวลาที่ตอนวันที่ผมออกมานะครับ ผมก็โทรหาครูกุ้งครับ คนแรกครับ แล้วพ่อกับแม่แล้วแม่ก็พาผมมาหาครูกุ้ง ครูกุ้งก็กรอกประวัติอะไรให้ผมเรียบร้อย แล้วก็ครูกุ้งก็บอกว่า ครูกุ้งจะหางานให้ครับ แล้ว วันนั้นผมลงมาหาครูกุ้งครูกุ้งก็ได้หางานให้ผมครับ พอหางานได้ผมก็รู้รู้สึกว่า เออ มันเวลาทำงานแล้วมันมีเงินเดือนเป็นของตัวเองแล้วมันมีความสุขครับ ไม่ต้องไปขอใครยาก
นี่แหละครับก็เห็นว่าตัวน้องบอลเองเขา ตระหนักถึงความนึกคิดของตัวเองที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่ ความสำเร็จนะครับเดิมเองนะครับการที่เข้ามาสู่ศูนย์ความช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษาและการพัฒนาคุณครูและเด็กนอกระบบการศึกษาเนี่ยตัวบอลเองเขาก็มากับคุณแม่นะครับงานที่เขาทำเนื่องจากว่าวุฒิของเขานะครับยังไม่จบม สาม เลยตอนนั้นนะครับ ทางศูนย์ก็พยายามที่จะหางานที่สามารถที่จะทำได้และเกิดรายได้ครับ ผม เคยไปดูเขาล้างรถนะครับต้อง <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่างานที่เขาทำไม่ใช่งานที่เลิศหรูอะไรเลยมันเป็นงานที่คนอื่นบางทีอาจจะปฏิเสธด้วยซ้ำเขาเป็นเด็กล้างรถครับเป็นเด็กล้างรถอยู่ในคาแคร์เนอะ ทำงานตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ถึงห้าโมงห้าโมงเย็นฮะแล้วก็รายได้ก็ไม่ได้สูงนะครับแต่เขาก็อดทนที่ฝ่าฟันและสุดท้าย เวลาและโอกาสก็ได้มาถึงสิ่งที่ ทำให้เกิด เด็กเยาวชนที่ดีในวันนี้ได้นะครับ ครูสำหรับครูกุ้งแล้วรู้สึกว่าเขาสมควรนะครับที่เขาจะได้ เกียรติบัตรหรือใบเกียรติบัตรสำหรับเยาวชนดีเด่น สำหรับ การเชิดชู ใบเกียรติบัตรมันก็เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นนะบอลนะครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะสามารถเอามา ตระหนักได้ว่า สิ่งที่เราทำดีนี่แหละคืออย่างน้อยก็เป็น เขาเรียกใบตอบแทนนะครับ สำหรับสังคมที่ตอบกลับมาให้กับบอลนะครับที่ วันเยาวชนแห่งชาติที่กำลังจะมาถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เขาก็ภาคภูมิใจที่เขาได้ใบนี้นะครับ บอลเรามาถามในส่วนของ หน้าที่รับผิดชอบดีกว่าในเมื่อเราเป็นเครื่องแบบสีเขียวเต็มตัวแล้วเรามีความ ความรู้ความสามารถในระดับหนึ่งแล้วในการอยู่ในหน่วยเขาเรียกหน่วยรบเลยล่ะนะครับ บอลภาคภูมิใจไหมครับที่อยู่ในหน่วยรบหรือกองร้อยฝึกรบพิเศษ หรือหมวกแดงเนี่ยใช่ไหมครับครับภาคภูมิใจไหมครับ
ก็ภูมิใจครับ ว่าครั้งหนึ่งได้เข้ามาอยู่ในหมวกแดงครับ เพราะว่าส่วนมากก็ไปไหนก็มีแต่หมวกดำครับไม่ไม่ค่อยได้เจอหมวกแดงเลยครับ
ใช่ครับ
พอ พอผมได้มาเจอ ด้วยตัวเองผมมันมันภูมิใจมากครับจน จนมันพูดไม่ออกอะครับว่าว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ เพราะผมไม่ไม่ไม่คิดว่าผมจะได้มามาอยู่ในจุดนี้ด้วยเพราะว่าหมวกแดงนี่ผมก็ฝันไว้แล้วครับว่าผมผมว่าผมอยากเป็นครับ แต่พอมีวันนี้ก็แล้วก็ความฝันผมมันก็เป็นจริงจริงๆครับ
หลากหลายคนที่เข้ามา ในการรับใช้ชาติในรั้วแห่งรั้วแห่งเขาเรียกว่ารั้วแห่งหน่วยรบพิเศษเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้ากันมาได้ง่ายๆนะครับในรุ่นของบอลเองเนี่ยแค่สามสิบคนเองนะครับที่ผมได้สอบถามลูกศิษย์นะครับแล้วก็ตัวบอลก็เราเราดีใจนะครับที่เจอกันและเราก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว
ถ้าถามว่าหนักไหมถ้าใจเราได้มันก็ไม่หนักครับ แต่มาแรกๆเราก็เห็นแล้วเราก็ท้อครับเราเห็นแต่พออยู่ไปอยู่มามันมันเริ่มเกิดความชินครับมันก็ไม่กลัวไม่อะไรแล้วครับ มันก็มีเหนื่อยบ้างเบาบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ของลูกผู้ชายครับ
ใช่ไหมนี่อยากจะฝากฝากอะไรถึงน้องที่เป็นน้องๆด้อยโอกาสหรือน้องที่ยังอยู่นอกระบบการศึกษาอยู่เนี่ย
ก็อยากจะฝากถึง น้องๆที่ ด้อยโอกาสแล้วก็ฝากถึงน้องๆสถานพินิจด้วยนะครับ ว่าเราทำพลาดแล้วเราก็สามารถเป็นคนดีได้ครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องที่ว่าให้ใครมาบังคับด้วยด้วยตัวของคนอื่นเองครับเราเป็นตัวของตัวเองครับ พี่พี่เชื่อครับว่าน้องๆหลายๆคนก็ก็คิดนะครับพี่ก็คนนึงแหละถูกจับครั้งแรกก็คิดกูจะเป็นคนดีแล้วแต่ก็ไม่ไม่ดีขึ้นครับก็เป็นอีกครับมีครั้งสองครั้งสองกูก็จะดีขึ้นแล้วก็ไม่ดีครับครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้า ยังไม่ดีขึ้นจนจนมาออกมาครั้งสุดท้ายครับ แล้วเราเราก็ต้องเลือกเราอยู่ข้างในเขามีวิชาชีพให้เราเรียนเราก็ เลือก เลือกที่เรียนวิชาชีพนะครับ หรือว่ามีโครงการของครูกุ้งเข้าไปของครูกุ้งก็จะเข้าไปเรื่อยๆครับก็เลือกที่จะเข้าเข้ามาหาครูกุ้งได้เลยนะครับครูกุ้งก็จะคอย support คอย คอยดูแลครับว่าใครจะไปยังไงยังไงครับ ก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับเราคิดดีทำดีครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปตามเพื่อนมากครับมีแต่พ่อแม่เท่านั้นครับเวลาที่โดนจับมาจริงๆครับ ไม่มีไม่มีคนอื่นช่วยได้ครับ
ใช่นั่นก็คือ
ครับ
เอ่อ อย่างน้อยในเวลาที่เราอาจจะเดินผิดเส้นทางไปให้กลับมาคิดและตั้งสติใช่ไหมบอลว่า
ครับ สติครับ
ใช่ไหมว่าเราเราเอ่อควรจะหยุด
ครับ
หรือเราจะยังจะต้องเดินต่อไปกับเส้นทางที่เอ่อไม่เหมาะสมใช่ไหมพอเราหยุดแล้วเราสามารถที่จะเลือกตัวเราเองฉุดรั้งกลับมาได้จริงไหมบอลนี่นั่นคือสิ่ง ก็ตัวบอลด้วยแหละครับที่ ช่วยกันระหว่างครูและลูกศิษย์ถ้าบอล ยังอยู่ในเส้นทางที่เขาเลือกทางที่มืดๆมัวๆอยู่เนี่ยมันก็ ต่อให้ครูมีเป็นสิบมือสิบไม้เนี่ยมันก็ไม่สามารถ ฉุดรั้งเขาได้อาจจะเตือนแค่สตินะครับแต่เราร่วมกัน ใช่ไหมบอล
นอกจากใจแล้วก็อีกอย่างครับคือใจตัวเองด้วยครับ มัน ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจครับถ้าใจเราได้เราเราก็พ้นวิกฤตนั้นออกมาได้ครับ
คือสิ่งสำคัญตอนนี้เขาก็เป็น เยาวชนที่ทางศูนย์เองก็ภาคภูมิใจตัวเขาเองก็ภาคภูมิใจนะครับการที่อยู่ที่กองร้อยฝึกรบพิเศษเนี่ย มีคุณค่านะครับสิ่งที่วันนี้ ครูได้มาคุยกับบอลครูก็ รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือลูกศิษย์หรือเยาวชนต้นแบบ ถึงแม้กระทั่งเราเริ่มต้นจากศูนย์เนอะแต่ไอ้คำว่าศูนย์เนี่ยมันก็ถึงร้อยได้นะบอล
ครับ ใช่ครับ
นะมันเรามีความรู้สึกว่าตัวเราเองถึงจะก้าวพลาดก้าวผิดหรือเดิน เซซัดไปยังไง แต่ถ้าเรายังอยู่ในเส้นทางแล้วเรามีสติแล้วก็สามารถที่จะเป็น ตัว ก็เหนี่ยวรั้งทางใจได้ก็กลับมาได้เหมือนบอลใช่ไหมครับแล้วบอลก็ประสบความสำเร็จในวันนี้
แต่แต่คำว่าหมวกแดงมันก็มันมันต้องพิเศษกว่าใครอยู่แล้วครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แน่นอนนี่คือสิ่งที่บอลเขาสะท้อนนะครับว่า แน่นอนเลยหมวกแดงเนี่ยเป็น เป็นหน่วยที่จะต้องฝึกหนัก จะต้องเป็นหน่วยที่จะต้องรับผิดชอบสูงนะครับมีระเบียบวินัย มากเลยล่ะนะครับ การใช้ชีวิต พอมาเป็นทหารเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนไปเยอะเลย
ก็เปลี่ยนไปเยอะครับ จากที่เคยตื่นสายก็ เสียงปี๊ดแรกก็ตีห้า ตีห้าครึ่งครับ ก็ตื่นเต้นครับ เสียงปี๊ดนี่ต้องวิ่งแล้วครับ
ต้องวิ่ง
ครับ นกหวีดนี่คือสุดยอดเลยครับ
ใช่ไหมยิ่งกว่ายิ่งกว่าไม้เรียวอีก
ครับเสียง ครับ เสียงเพื่อนเปิดอยู่ในโทรศัพท์เสียงปี๊ดนี่ผมนึกว่าครูฝึกเป่าแล้วครับ ก็ตกใจครับ บางทีวิ่งถือรองเท้าแทบไม่ทันครับ
ให้เรามีวินัยทหารแน่นอนเขาเน้นเรื่องความเป็นวินัยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ การที่เรายิ่งอยู่หน่วยรบด้วยเนี่ยโหความรับผิดชอบที่บอลจะต้อง เหมือนบอลเป็นกลไกในการพัฒนาประเทศชาติแล้วก็คอยเป็นแรงเสริมเป็นเป็นอิฐที่แข็งแรงก้อนหนึ่งให้กับกองทัพบกเลยนะเนี่ยเรา เราเราเราดีใจด้วยนะครับทางศูนย์ก็ดีใจทาง คุณครูหรือครูพี่เลี้ยงที่สอนบอลมาก็ดีใจทางสถานพินิจซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายได้ทราบเรื่องราวของบอล ก็แสดงความยินดีนะครับวันนี้ก็อาจจะพูดคุยกับบอลในส่วนที่ เป็นเบื้องต้นแล้วก็ ครูพบลูกศิษย์นะครับ เดี๋ยววันที่เขาได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับในเรื่องเยาวชนดีเด่นหรือเยาวชนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราก็จะได้คุยกับเขาเต็มๆและสุดท้ายเนี่ยตัวบอลเองเนี่ยเดี๋ยวก็คงเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอนน้องๆด้วยใช่ไหมบอลเราจะมาสอนน้องๆลืมหรือยังวิชาเครื่องหนัง
ยังครับก็จำได้หมดครับ
ยัง แน่เห็นไหมเดี๋ยวบอลเนี่ยครับ
ครับ
จะมาในรูปแบบของ ทหารกล้าหน่วยรบพิเศษแต่เป็นครูสอนเครื่องหนังให้กับเยาวชน ต้นแบบแล้วก็ในส่วนของน้องๆนอกระบบการศึกษา และก็น้องๆในระบบด้วยนะอย่าลืมนะครับเราไม่ทิ้งเด็กๆทุกๆคนนะครับบอลเรากลับมาเป็นครูต้นแบบในสไตล์ของบกนะครับวันนี้ขอ พูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะต้องเจอกันกับน้องบอลอีก เวอร์ชั่นหนึ่งในห้องออนไลน์ สี่แล้วเรามาเจอกัน วันนี้ สวัสดีครับบอลสวัสดีครับ